โอเคนะผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมเล็กคือนะฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวของ เควิน สิบเอ็ด ทุกตัวใน map Dimension ยี่สิบสาม นี้เลยนะฮะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อ่าตัวแรกเนี่ยจะเป็นยังเควินอ่ะฮะแต่ยังยังไม่ใช่เควินไงเป็นยังไง ยังยังไม่ใช่เควินนะครับอะไรวะ <laughs> เล่นมุกอะไรเนี่ยนะครับผมนี่มาดูนะผมยังเควินนี่อันนี้นะครับก็จะเป็นรูปลักษณ์ปกติของยังเควินเรามาเลือกกันดีกว่าอู้ นะครับยังเควินมีทั้งหมดกี่ร่างเนี่ยเราเอาร่างแรกก่อนเลยนะผม อ่าร่างแรกก็จะเป็นร่างรวมนะครับนี่ น่าจะเป็นเควินตอนเด็กนะผมที่สู้กับเบนนะ อ่าเรามาดูกันเอ้ยนี่นะผมพลังแรกก็จะเป็นปล่อยไฟอย่างนี้เลย ใส่โฟอาร์มใส่โฟอาร์มโบนี่ร้อนร้อนเผาร้อนเผานี่ ร้อนเผาร้อนเผาต่อยตุ้มอุ้ยผมโดนต่อย นี่ไงต่อยต่อยไปดิหึ ต่อยไปดิต่อยไปดิกระเด็นโอ้โหกระเด็น ไปพลังไฟ พลังไฟ อือหือ อือหือฮิบาโดนไฟนะฮิบาโดนไฟนะฮิบาโดนไฟนะ เออเออเออ อือหือนี่ต่อยต่อยต่อย อึ๊บนี่หลบหลบ หลบบอหลบบอหลบบอครับ skill สี่คืออะไรวิ่งเร็วนะผมของ accelerate skill ที่ห้าคือ โอ้โหกว่าจะตีนะครับ อันนี้บินนะ skill หก skill เจ็ดน่าจะเป็นทอร์นาโด นี่ทอร์นาโดของ accelerate นะผมนี่เรียบร้อยแหละแตกนะผมเควิน เควินคิดแตกเฮ้ย เปลี่ยนภาษาก่อนเลย นะครับผม ไปดูใหม่ซิยังดูไม่หมดทุกตัวเลย อ่าร่างแรกอ้าวอันนี้คิดอันนี้ก็คิดอ่ะ เอาผมอันนี้มันลูกเควินนะครับผมเอานี้ก่อนยังเควินนะ กดมาที่ร่างนะครับนี่มีหลายร่างเลย เฮ้ยมีร่างนี่คืออะไรเนี่ย ร่าง four arm เควิน form อย่างที่ โอ้มีก้อนหินเบลเลอร์เบล่านะครับผมมีหมัดหมัดแดง แล้วก็ skill สี่เออเฮือ โอ้ยหน้าไอ้หน้ามันคล้ายๆไอ้นี่เลย ไอ้นี่เลย ชื่ออะไรไม่รู้นะในการ์ตูนต่อสู้นะ โอเคผมจะไม่รีวิวเควินร่างอื่นแล้วกันนะผมจะ รีวิวเควินร่างต่อไปเลยนะอาจจะมารีวิวแค่ร่างที่มันรวมร่างกันนะ นะครับไปเราไปดูตัวต่อไปนะผมชื่อว่าอะไร ตัวต่อไปชื่อว่า Reboot เควินโอ้โหเบนภาค Reboot เควินภาค Reboot เหรอเนี่ย อ๋อนี่ไงนาฬิกา Rebirth นี่นะผมนี่ โอ้โหแล้วตัวเพียบเลยอะนะครับเรามาดูบาสนี่นะผม มี skill อะไรบ้างมีกรงเล็บนะครับ นี่แล้วเป็นแล้วเป็นรูปหมาป่าอย่างเท่ กรงเล็บไป ตีโบะโบะหืม ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นี่ตัวต่อไปเป็นนี่นะผม ชื่ออะไรนะอัปเกรด โอ้แล้วอัปเกรดของอย่างเยอะ นี่นะมีค้อนมีปืนเลเซอร์ มีหมัด มีนี่หมัดใหญ่หมัดใหญ่ โบ๊ต่อยกระเด็น <laughs> โอ้ยกระเด็นไปนู่นนะครับนี่ skill อะไรเนี่ย คิวหุ้ยสร้างปืนนะผมสร้างปืน นี่ไงสร้างปืนโหแต่ปืนพังง่ายมากเลยยิงมัน นี่นะผมปืนยิงแล้วปืนผมยิงแล้ว ต่อไปแปดเป็นรถนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลบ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 โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บขี่หลบก่อนเลยนี่โหอัปเกรดเท่จริงนะฮะ อ่า ปุ๊บเรามาดู อันนี้ skill เครื่องบิน เครื่องบินใหญ่เอาบินได้ด้วยมันบินอย่างนี้เลยเหรอ ผมมันบินช้าอยู่เนี่ย จะลงอ่ะ <laughs> เพื่อนโอเคนะเราก็แปลงร่างเป็นตัวต่อไปเลย นี่ เป็น Diamond Head นะผมเควิน นี่มีดาบน้ำแข็งอยู่ ไป ไปต่อยเลยเฮียต่อยเลย สร้างไปเลยยิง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 อุ้ยท่านี้โคตรโกง เอ้าโหถ้าผมปลาโดนตั้งแต่แรกนี่น่าจะตายเรียบร้อย นี่ นี่ นี่โดนโดนเรียบร้อยตายนะครับผม อ่า ดูตัวต่อไปเป็นอะไร Dark Matter ตัวอะไรไม่รู้นะผมมีเคียวอ่ะ แต่มีเคียวนะผม นี่ไฟไฟสีนี่ด้วยนะผมเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันตัวอะไรไม่รู้นี่ต่อยเลยต่อยรัวๆต่อยรัวๆเรียบร้อยนะผม Dark Matter นะ นี่ ตัวไป Hot Shot นะผม Hot Shot อุ้ยเป็นฮิบาร์แบบโดนโอ้โหโดนฆ่าเฮือ แล้ว reload ออเมติกด้วย มา นี่นะฮะ อ่ะ มา เรามาต่อกันเลย ตัวต่อไปนะผม Hot Shot นี่ก็จะเป็น Heat Blast นะของเควินภาค reboot นะ นี่มีพลังไฟนะผมพลังไฟ แล้วผมเหมือนทรงพังเลย เฮ้ย อย่างเท่ นี่ skill อุ้ย นี่ skill อีก skill นี้เองโหยิงไฟรัวๆนะครับ skill พ่นไฟ นี่พ่นไฟเลย skill นี้ skill นี้ทำอะไร อ่าไม่ได้ทำอะไรนะผมอันนี้ อันนี้มี skill บินด้วย นี่นะผม skill บิน เฮ้ย อย่างเท่ฮิบาร์ โอเคนะครับผม ตัวต่อไปจะเป็น Quad Shock น่าจะเป็น Four Arm ในร่างนี้นะเออ เป็น Four Arm จริงด้วยนะครับนี่โดนปาก้อนหินไปต่อยไปหนึ่งที ตบอันนี้ถ้าตบตบโอ้โหตบกระเด็นเลย ตบ เฮ้ยตบตบต่อยไม่ได้นี่ครับต่อยนี่ต่อยกระเด็นนะฮะ อย่างโกงตัวนี้นะ ก็โกงระดับหนึ่งนะผมนี่รัชชื่อรัชนะครับผม เป็นตัว ตัว anti accelerate นะครับผม ตีตีตีเร็วเร็วเร็วปะล่ะเร็วปะล่ะ เร็วปะล่ะ เร็วปะเล่าเร็วปะเล่าอุ้ยนี่นะผม skill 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 วิ่งอุ้ยแล้วสีสีพื้นสีข้างหลังโคตรสวยอะนะครับผมสี speed อย่างสวยนะครับสีเขียว สีเขียวไล่โทนด้วยนะ skill ห้าก็จะเป็นไอ้นี่นะผมทอร์นาโดนี่ ทอร์นาโดทอร์นาโดทอร์นาโด โดนไปโดนไป นี่ครับวิ่งเลย นะตัวต่อไปก็จะเป็น skill สกิล นี่ skill สองบินก่อนเลย น่าจะเป็น string fire ในนี้นะเอ้ยเอ้ยเบบี้เบบี้เกอร์ skill สี่ อุ้ยพ่นอะไรไม่รู้ นี่พ่นอะไรไม่รู้แต่พ่นแล้วนี่โดนโดนอุ้ยอุ้ยอย่างแรงนะเนี่ยเอาจริง แรงเนี่ย โดนนะโดนพ่นอ้วกนะ น่าจะเป็นแบบว่า โอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยเลยนะผม อุ้ยแต่จริงๆถ้าผมไม่โดนจัดการนี่แรงมากเลยนะอ้วกเมื่อกี้เควิน reboot นะครับ แต่เราไปดูตัวต่อไปตัวต่อไปเป็นทรัเบอร์เรต โอ้โหแล้วอย่างเท่อะตัวแต่ละตัวละตัวของเควิน อ่านี้นะครับผม เปรียบเสมือนว่าเถาวัลย์แล้วกันโอ้ยิงไปโคตรไกลเลยนะ นี่จริงๆตรงนี้ก็ได้นะผมมันก็จะลากตัวเองเข้ามาอย่างนี้นิดหน่อย แล้วก็มีไอ้นี่ขังตัวเองโอ้โหเจริญถ้า มีแค่นี้นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลยตัวอะไรวะเนี่ย นี่ผมไม่รู้เรื่องแล้วนะตัวอะไรเนี่ยเหมือนตัวอะไรนะผม อันนี้จะเป็นคาถาคาถาแบบว่า ปาไปแล้วเป็นเม็ดๆนะเม็ดโจมตีไปนะผม โหแล้วมันขังอย่างนานอะ นี่นะผมอ้าวมันไม่ติดตามด้วยหน้านี้ เฮ้ยอะไร skill skill นี้เลยพ่นพ่นพ่นพิษพ่นพิษพ่นพิษนี่พ่นพิษพ่นพิษโดนคู่เอื้อ พ่นพิษพ่นพิษนะผมพิษนี่นี่นี่โดนไปเลยพิษโดนพิษนี่ หนีเลยนะผมนั้น อ่าฮะตัวพ่นพิษอันนี้เวกบรอดน่าจะ cannonball อ่าฮะใช่นะผม นี่โอ้โห cannonball cannonball ของเควินนะครับอ่ะเดี๋ยวเอามันช้าแล้ว เอ้ยนี่เฮ้ยแต่โหตอนเป็นวงกลมสวยนะครับ นี่ อย่างสวยอ่ะ นะเราไปดูตัวต่อไปนะผมจะเป็น monster เควิน อุ้ย เป็นเควินที่เป็นร่าง monster แล้วล่ะครับนี่โอ้โหตีขาดขาด ฟันขาดหมดละ นี่สีส้ม อะไรอะไรอะไรนี่ไงไป ไปโดน monster เควิน อืมนี่ ควรปูดเรียบร้อย monster เควินระดับระดับระดับ high-end เฮ้ยขังเลยขังลืมขังลืม ไม่ให้ตีได้หรอกนี่ปาไปปาไปปาไป โอ้ยไอ้นั่นก็แปลงร่างเป็น monster เควินเหมือนกัน นี่มีเคียวนะผมแล้วก็มี speed speed สีเขียวอ่ะ อันนี้คืออะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม นี่ฟันเลยฟันเลย อ่ะหือ ร่างอันนี้เป็นร่างอะไรฮิมฮิมังกรซอเควินเหรอเฮ้ย มีด้วยเหรอ ปั๊มหืม นี่สะบัดหาง โอ้ย โอ้โหมีอิมังกรซอพ่นไฟได้ เฮ้ยตัวเบอร์เริ่มเหมือนกันเลยเฮ้ยต่อย ปั๊มนี่ต่อยเออตายนะผมผมรอดนะ โอเคนะผมสำหรับเควินภาค reboot ก็ประมาณนี้เออแตก นะเราไปดูเควินตัวต่อไปนะผมก็คือเควิน เอ เอฟ นะ เควิน เอ เอฟ นี่ อ่าภาค Alien Force นะผมผมไม่เอาร่างสีอื่นนะ <laughs> โอ้โห ผมเอาร่างแค่นี้นะผมอ่ะเดี๋ยวเอาร่างนี้ให้หน่อยก็ได้นะครับผมนี่ร่างที่แบบเป็นแบบว่า ดันไปติด ดันไปดูดมันดูดซับมาหลายอย่างเกินไปหน่อยนะครับผมก็มีทั้งอิฐทั้งเพชรทั้งอะไรเลยเต็มตัวไปหมด นะฮะเรามาดู อันอันที่สองนะอาวุธนี่เป็นอาวุธดาบเพชรนะครับ นี่โอ้โหแล้วหอนอย่างดังนะเพื่อน อันที่สามนี่จะเป็นดาบหินและดาบเพชรนะผมดาบคู่อืมอู้ตายเลยนะ ตายฟันแรงนะบอกให้ ฟันแรงนะจ๊ะฟันแรงนะจ๊ะพี่ฟันแรงนะน้องอืมนี่นะผม มีค้อนค้อนเพชรด้วยเออ นี่แล้วก็หมัดลูกตุ้ม อ่ะ นี่แล้วก็หมัดหินอุ้ยออกมาได้แล้วนะครับแล้วก็มาดู ultimate เควินกันนี่โคตรจะโกง นับในภาค Alien Force นี่โคตรโกงอ่ะ เฮ้ยนี่มันเควินในภาคไอ้นี่นี่หว่า นี่มีกระทานี้ด้วยนะฮะมีหมัดใหญ่ กระทาพายุอ่าแล้วก็หมัดอันนี้เป็นหมัดหมัดคู่เจ็ด เป็นพลังอะไรสักอย่างหนึ่งปล่อยพ่นวงวน ปล่อยพลังวนๆกลมๆนะอุ้ยกระเด็นด้วย อุ้ยอ๋อพลังพ่นแล้วก็กระเด็นเหรอ อุ้ยอย่างเกียนอ่ะ นี่ไงโดนไปดิ หืมโดนไปดักทางปุ๊บไม่โดน ผมวิ่งไปไกลแล้วนะครับผม ดูอันนี้ท่าแปดท่าสายฟ้าช็อต อะไร อะไร เฮ้ยบินหนีด้วยบินหนีด้วย อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวบิกเวบิก เวบิกมา เอากระทะพืชไปที่ขังตัวเองไปเลย นี่แล้วผมก็มีลูกพลังกลมๆสีชมพูอุ้ยโดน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 ไอหมอนี่โดนตายนะเฮียโดนอุ้ย เอาออกไป ไอ้บินยังไงวะเนี่ย บินบิน bro ขอบินที อ่ะออกมาแล้วนี่ไงยิงไปเลยอืมห้าหัวนี่ไงยิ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 ง ยิงยิงยิง เฮ้ย เสกไอ้นี่ออกมาได้ด้วยลูกน้องยิงยิง เฮ้ยรีเลือดแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับ Ultimate เอ้ยเควินภาค Alien Force นะมาดูเควิน Omniverse ดีกว่า นี่นะผมอันนี้เป็นเควิน Omniverse นะมีหลายร่างเหมือนกันเอาร่างแรกไอ้ร่างนี้ดีกว่าร่างรวมนะครับ อ่าเควินภาค Omniverse โอ้นี่มีนางน้ำถ่วงด้วย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นะผมตุ๊บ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 เสกเสกก้อนหินมาเป็นโหหลายลูกเลย นะผม skill สามเป็นอะไรปาบอล อ๋ออุ้ยโอ้เป็นพ่นบอลออกจากปากได้ด้วยนะครับผม เอออะไรอะไรอะไร อืมไปเลยอันนี้คืออะไรเคียว อุ้ยเป็นแปลกๆเออเอออย่างแรงไอ้นี่หมอนี่ ไอ้หมอนี่อย่างแรงนะครับ ไปดูสิเอาใหม่ เรามาดูนี่อาวุธอาวุธเป็นปืน ปลาโอ้ยมี damage ไหมเนี่ย ฮัลโหลไม่มีเหรอ เฮ้ย ทำอะไรของแกนะเชี่ย นี่ช็อตเลย ช็อตได้ไหมช็อตไม่ได้ไม่รู้นี่ฟันฟันฟันนี่เอาเหรอห้าวเหรอ แทงเอ้ยเรียบร้อยอุ้ยตายไปเลยเอาดิมาเหรอมาห้าวนี่ไงเรียบร้อยโดน นี่เข้าหลุมศพไปอุ้ยอย่างเกรียนดาบนี้อย่างเกรียน อะไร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  เฮียเรียบร้อย นะครับเควิน Omniverse ก็ประมาณนี้ไปดู Future เควินนะผมเควินอนาคต นี่ร่างนี้เลยนี่เควิน เควิน อีเลฟเว่น thousand นะครับ มา skill แรกก็จะเป็นหมัดนะครับอันนี้หมัดอันนี้อันนี้เป็นวิ่งเร็วอ่า skill สี่เป็นพายุ นี่ไงหมุนชนไปเลยชนไปดิโอ้โห ไอ้ท่านี้มันก็โกงเกิน Future เควินเอาใหม่สิ มันโกงเกินนะท่านั้นน่ะอันนี้ท่าบินใช่ไหม นี่ท่าบินนะครับ อ่านี่พ่นขึ้นเสียงเฮ้ยพาราดอกพาราดอกเออ นี่โดนพาราดอกโดนพาราดอกโดน ถ้าเควินร่างนี้ไม่ค่อยแรงเลยเอออุ้ยโอ้แรงอยู่แรงอยู่ เริ่มแรงอยู่ นี่พ่นไฟใส่เลย พ่นไฟใส่เลย ไม่ค่อยแรงเลยนะครับผมเควินร่างนี้อืม เอาเหวอ นี่ไงเอาเหวอ เราก็ไล่ตามเลย อือหือเรียบร้อยแตกนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับเควินฟิวเจอร์ เรามาดูลูกของเควินนะผมเดวิล เดวิล เดฟลิน เลวินนะครับผมน่าจะเป็นลูกของเควินนะครับนี่ อ่าเราเลือกแบบร่างนี้เลยนะ ก็จะมีไฟนะครับผมนี่ปุ๊บ แล้วก็จะมีปุ๊บมีวิ่งนะ มีทุบ มีเฮ้ยตาเลเซอร์เหรอ เมื่อกี้เห็นเหมือนตาเลเซอร์เลย อาจจะตาฝาดนะวื้อแล้วก็มีหมุนหมุนอย่างนี้นะ ก็มานี้นะผมสำหรับเควินทุกตัวในแมปนี้ผมอาจจะยังรีวิวไม่หมดด้วยนะ อาจจะมีแบบเป็นเควินที่แบบว่าเนี่ยแยกออกมาเป็นตัวร้ายในนี้นะครับ แต่ว่า ผมรีวิวแค่รถที่มันอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ ถ้ารีวิวเยอะกว่านี้อาจจะแบบ นานนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเควินนะก็มารีวิวให้ดูแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้มีเท่านี้จากไปแล้ว